สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานสัมมนาวิชาการ ป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในครั้งนี้ ประจำปี 2556 นั้นเนี่ย เราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับ เครือข่าย นะจังหวัดอำเภอและท้องถิ่น ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 ดูแลอยู่ทั้ง 8 จังหวัดนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็เป็นเวทีในการที่แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์ในการทำงานในพื้นที่ นะของผู้ปฏิบัติงาน เพื่อที่จะเอามาพูดคุยกัน เพราะหลายสิ่งหลายอย่างซึ่ง เอาความรู้ไปประยุกต์แล้วนั้นอาจจะมีสิ่งที่เราสามารถที่จะถอดบทเรียนเพื่อที่จะมาปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้นะครับมันโดยรวมก็คือทั้งเผยแพร่ความรู้และก็แลกเปลี่ยนความรู้ครับ สำหรับ หัวข้อ นะสิ่งที่เราต้องการที่จะมีการสัมมนากันวิชาการในประจำปี 2556 นั้นเนี่ยนะครับ หัวข้อเราก็ให้ความสำคัญเรื่องของ การเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะฮะซึ่งทุกท่าน ก็ทราบอยู่ว่าประเทศไทยก็ จะเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ประเทศไทยก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่อาเซียนในปี 2558 นะครับ ในที่นี้เราพูดถึงการเตรียมความพร้อมทางด้านสาธารณสุขนะในการที่จะเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค นะฮะและภัยสุขภาพที่อาจมากับคน นะที่เข้ามา ในประเทศเรานะครับ เพราะต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยเราประเทศเดียวแล้วล่ะนะ ที่เราต้องดูแลนะหรือไม่ใช่เราแค่ดูแลเพียงแค่ 64 ล้านคน ประชากรที่เราดูแลเนี่ยจะมีขอบเขตที่มากขึ้น นะฮะ10 ประเทศเนี่ยมีประชากรถึง 6 ล้านคน นะฮะ ถ้าคิดถึง อาเซียนบวก 3 หรืออาเซียนบวก 6 นั้นเนี่ยประชากรนะในที่เกี่ยวข้องเนี่ยยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาจากการเปิดเสรีเนี่ยนะครับนะสิ่งที่เรียกว่าเปิดเสรี นะก่อนที่จะเป็นประชาคมอาเซียนจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยก็มีการเปิดเสรีทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่า ภาษีทุกอย่างจะเป็นศูนย์นะในปี 58 แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยการผลิตก็คือคนนะก็คือสิ่งของต่างๆที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเรียกว่า เป็นภัยคุกคามด้านสุขภาพเนี่ยก็จะตามมานะครับ เราเคย ถูกซักซ้อมเล็กๆนะฮะ จากการที่เราเปิดเสรีนะฮะโดยการยอมรับเรื่องแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย ในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าพวกเราเนี่ย ก็ได้ผ่านการทดสอบในเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขพอสมควร นะครับ แต่ว่า ในการเตรียมพร้อมในปี 558 นั้นเนี่ย นะเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมันเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่กว่าแล้วก็มีภารกิจหลากหลายที่ต้องทำมากขึ้น นะครับ เพราะว่าอันนี้หมายถึงแต่ก่อนนี่หมายถึงแรงงานข้ามชาติที่เป็นเพียงแค่เฉพาะพม่า ลาวกัมพูชา ต่อไป แรงงานที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับไม่เพียง3ประเทศนั้นนะครับ ยังมีแรงงานที่มาจากอินโดนีเซียแรงงานที่มาจากฟิลิปปินส์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มีความหลากหลายมากขึ้นอีกนะครับนะซึ่งพวกเราก็คงต้องมีการพัฒนาศักยภาพในการที่จะเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับ
จากคนแล้วเนี่ยนะฮะคน ที่ผ่านมาโดยเข้าเมืองผิดกฎหมายบ้างลักลอบเข้าบ้างนี้เราควบคุมโรคคนเหล่านั้นได้ไหมครับ
ครับผมนี่ก็คือบทเรียนที่ผ่านมาระยะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงงานข้ามชาติเข้ามาเนี่ย การป้องกันของเราก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องรู้ว่าอะไรคือความเสี่ยง นะครับความเสี่ยงที่เกิดจากการคนหรือแรงงานต่างด้าวที่ข้ามมานะเช่นว่าแรงงานต่างด้าวที่เป็นชาวพม่า ซึ่งอาจจะมีพม่ามอญกะเหรี่ยงนะครับ หรือชนชาติกลุ่มน้อย อื่นๆก็เราก็ต้องรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรนะครับเพราะประเทศข้างเคียงเราเนี่ยนะครับระบบสาธารณสุขเนี่ย ยังด้อยกว่าเรานะครับ มันการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคเนี่ยเราก็ต้องแน่นหนาขึ้น เราต้องรู้ว่าโรคที่มากับแรงงานต่างด้าวมีอะไรบ้าง เรายิ่งต้องระมัดระวัง อย่างเช่นบริเวณชายแดนไทยพม่า นะครับตอนที่แรงงานพม่าเข้ามา โรคที่เรากลัวก็คือ โรคไข้มาลาเรียอย่างนี้เป็นต้น หรือโรคอหิวาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เราต้องระมัดระวัง ให้รู้ว่าพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยมันมา การเกิดโรคมันคืออะไร เช่นไข้มาลาเรียเขา ทางฝั่งเขาเนี่ยนะครับยังรับบริการได้ไม่ทั่วถึง นะฮะเมื่อเข้ามา ถ้าเราจะให้คนของเราเนี่ยปลอดภัยเราก็ต้องเจาะเลือดเพื่อที่จะรู้ว่า มี ตัวพยาธินะฮะที่เป็นโปรโตซัวชนิดที่ นำเชื้อ มาไข้มาลาเรียเนี่ยอยู่ในร่างกายเขาไหม เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นแหล่งแพร่นะฮะ เขาเนี่ย อาจจะป่วยอยู่แล้วแต่เขาไม่แสดงอาการ นะเพราะฉะนั้นถ้าผ่านเข้ามาแล้วเนี่ย มาเราสามารถที่จะเจาะตรวจเลือดได้เรารู้ว่าเขาไม่เป็นเนี่ย เราก็ปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่ตรวจ เขาเข้ามาแล้วเขาพบแพร่เชื้อให้คนของเรา นะคนของเราก็ป่วย จากเดิมที่คนของเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ป่วยแล้วปัญหาสาธารณสุขเราเนี่ยลดลงไปแล้วเนี่ย ก็เราไม่ทันระวังเนี่ย ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเนี่ยนะ เราก็จะป่วยมากขึ้นมากขึ้นนะครับนั่นหมายถึงสถานการณ์โรคที่เพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย2 วันนี้ที่เราจัดประชุมสัมมนาวิชาการ นอกจากคุยกันเรื่องเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เราก็ยังพูดถึงเรื่องของโรคอุบัติใหม่ โรคอุบัติใหม่เนี่ยนะครับเราก็คือว่าอย่างเช่น กรณีของโรคใหม่ๆที่ ไม่เคยเกิดขึ้นแล้ว มันเข้ามาในประเทศไทยเรา อย่างเช่นช่วงหนึ่งถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยตอนหลัง ปี 2000 เนี่ยตอนหลังต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับเราก็เจอโรคซาร์โรคซาร์เป็นโรคใหม่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอีกไม่นานเราก็เจอไข้หวัดนก นะครับและอีกไม่นานเราก็เจอไข้หวัดใหญ่ 2009 นะ พวกนี้คือโรคใหม่ๆที่เข้ามา แล้วถัดจากนั้นเนี่ยเราก็เจอไข้หวัดนกสายพันธุ์อีกแบบหนึ่งคือ H7N9 ไม่ใช่ H5N1 อีกแล้ว นะสิ่งเหล่านี้เป็นใหม่ๆสิ่งที่เป็นเก่าๆหมายถึงว่าโรคที่หายแล้วไม่ใช่หายนะหมดไปจากประเทศไทยแล้วกลับมาป่วยกลับมาเป็นซ้ำกลับมาเป็นปัญหามากขึ้น อย่างวัณโรคเป็นต้นเนี่ยนะครับเคยลดน้อยถอยลงจากประเทศแล้ว นะกลับมาเป็นปัญหาอีกแล้วปัญหาที่กลับเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นปัญหาเรื่องดื้อยาหลายขนาดเป็นต้นนะซึ่งเราต้องระมัดระวังมาก ไข้มาลาเรียก็มีปัญหาเรื่องของดื้อยาหลายขนาดเช่นเดียวกัน
ขออนุญาตอีกสักคำถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของอันนี้คนที่อาจจะเป็นพาหะทีนี้เรื่องราวของสัตว์นะครับตามชายแดนบางทีสัตว์ถูกลักลอบนำเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถควบคุมโรคที่มากับสัตว์ได้ไหม
ครับ ครับผม ก็อย่างที่เรียนนะเมื่อกี้โรคอุบัติใหม่เนี่ยที่เราใช้คำโรคอุบัติใหม่หรือโรคใหม่ๆนะ75% เนี่ยมีสาเหตุจากสัตว์นะ ซึ่งสัตว์ที่มาแล้วทำให้มีปัญหามากขณะนี้ที่ผ่านมาก็คือสัตว์ปีก นะฮะ เพราะฉะนั้น เรื่องของการระมัดระวังเรื่องของสัตว์ปีกป่วยตายเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุของไข้หวัดนกเนี่ย นะเรายังเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมาก เพราะภูมิภาคเราเนี่ยเป็นภูมิภาคที่เวลาที่นกหนีหนาวเนี่ยนะครับจะต้องมาอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชา ประเทศไทยหรือพม่า ในเส้น ละแวงหมายเส้นลุงเส้นแวงเดียวกันเนี่ยนะครับ นะฮะเพราะขณะนี้ไข้หวัดนกเนี่ยยังไม่ได้ คือบ้านเราเนี่ยไม่เจอไข้หวัดนกมาเป็นเวลา8 ปีละ 7-8 ปีละ แต่ขณะที่ประเทศข้าง เพื่อนบ้านเราอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยนะครับปีที่แล้วยังมีไข้หวัดนกเกิดขึ้นนะตั้ง 14-15 ราย นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณไทยกัมพูชายังต้องระมัดระวังมากนะของเรานี่โชคดีว่าอยู่ไทยพม่าแต่ภายไทยพม่าเราไม่บอกว่าเราปลอดภัยเพราะเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า ถ้ามีข่าวเรื่องสัตว์ปีกป่วยตายเนี่ยนะครับ ในพม่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะเดี๋ยวจะข้ามมา ที่ฝั่งไทยได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะนอกจาก โรคอุบัติใหม่แล้วเนี่ย เราก็ยังมีอะไรที่เราคุยกันอยู่นะรวมทั้งสิ่งที่นักวิชาการเขานำเสนอผลงานอย่างเช่นวันนี้ ขณะนี้ที่ห้องเนี่ยนะครับมีการนำเสนอผลงานที่เป็นลักษณะการนำเสนอผลงานด้วยปากเปล่าเนี่ยประมาณ12ผลงาน ซึ่งก็เป็นผลงานของ เครือข่ายของเราก็คือพี่ๆน้องๆที่ทำงานสาธารณสุขที่โรงพยาบาลที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นำผลงานมานำเสนอ ซึ่งเราก็เชิญอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมา ให้ข้อคิดเห็น ว่าสิ่งที่ทำมาแล้วเนี่ย มี ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรปรับปรุงอย่างไรให้เป็นผลงานที่ มีคุณภาพมากขึ้นก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่ง
ขออีกสักคำ
ครับผมครับ
ถามสุดท้ายแล้วกันนะ ประชาชนจะมีส่วน ร่วมกันป้องกันโรคหรือว่า ดูแลควบคุมโรคต่างๆได้อย่างไรบ้างครับ
ครับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญยกตัวอย่างอย่างเรื่องไข้หวัดไข้เลือดออกเป็นต้น ซึ่งปีนี้มีการระบาดมากเลย ที่ผมเรียกไม่พูดเรื่องไข้เลือดออกเพราะว่าคิดว่าวันนี้พูดมากแล้ว หมายถึงว่าระยะนี้พูดมากแล้วเพราะไข้เลือดออกเนี่ยสถานการณ์มาก คือขอเพียงว่าประชาชนเข้าใจว่าประชาชนต้องทำอะไร นะประชาชนจะดูแลตัวเองอย่างไรจากการที่จะป้องกันไข้เลือดออกได้ เป็นต้นว่าไข้เลือดออกนี่เกิดจากอะไร
ยุง
เกิดจากยุงลายอยู่ที่ไหน ยุงลายก็คืออยู่ที่บ้านอยู่ในรัศมีของบ้านหรืออยู่ไม่ไกลจากบ้านก็คือยุงลายสวนอยู่โรงในบ้าน ยุงลายนี่วางไข่ที่ไหน ยุงลายต้องผ่านขั้นตอนระยะเป็นลูกน้ำก่อน นะฮะถึงจะเติบโตเป็นลูกน้ำเสร็จเป็นตัวโม่งแล้วเป็นตัวเต็มวัย นะฮะเพราะฉะนั้น แล้วลูกน้ำจะอยู่ที่ไหนได้ ก็ต้องรู้ว่าแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนี่อยู่คืออะไร เพราะฉะนั้นภาชนะที่ขังน้ำได้ทุกอันเลยไม่ว่าขวด ในขวดที่แตกแล้วทิ้งขว้างอยู่ข้างริมบ้านขยะต่างๆเนี่ยถังขยะต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นภาชนะขังน้ำเมื่อฝนตกมาเนี่ยยุงตัวแก่สามารถไปไข่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงประชาชนพอรู้ว่าเรามีหน้าที่ เราเป็นหน้าที่เราที่จะต้องไปทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ที่อยู่ที่บ้านเรา เรารู้วงจรชีวิตเนี่ยอยู่ระยะ7วัน เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเนี่ยช่วยไปทำลายภาชนะ ถังน้ำ ที่ท่านไม่ใช้แล้วรอบบริเวณบ้านของท่าน กำจัดขยะให้สะอาดนะขณะเดียวกันถ้าท่านเลี้ยงภูด่างไว้ที่บ้านท่านก็เปลี่ยนน้ำทุก7วัน หรือท่านมีอ่างบัวเลี้ยงสวยๆงามท่านก็เอาปลาที่กินลูกน้ำไปปล่อย นะเพราะนั้นมันก็จะไม่มียุงไปไข่หรือยุงไข่แล้วลูก เมื่อเป็นลูกน้ำก็ถูกปลากินหมด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการประชาชนช่วยเหลือทำเริ่มต้นทำที่ประชาชน ถ้าเราบอกว่า ไข้ทางโรคทางเดินอาหารเนี่ยหรืออหิวาระบาดท้องร่วงเนี่ยนะ ถามว่าป้องกันอย่างไรถ้าประชาชนเข้าใจว่าอ๋อนี่เกิดจากการกินอาหารไม่สะอาด ไม่ได้ปรุงสุกใหม่ๆเกิดจากการที่ไม่ได้ล้างมือ เพราะถ้าท่านล้างมือให้สะอาดปรุงอาหารให้สุกใหม่ๆกินเวลาสุกใหม่ๆ อันนี้แปลว่าท่านตัดโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเลยอย่างนี้ก็คือรู้ว่าพฤติกรรม เราอะไรที่ไม่ดีเราก็ป้องกัน นะอย่างแรงงานต่างด้าวเข้ามาที่เกิดปัญหาที่สมุทรสาครเพราะว่าเขายังเปิดข้าวด้วยมือ นะฮะเขาจะอยู่กันแออัด เขาเวลาถ่ายท้องเขา ไม่ได้มีการกำจัดนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดการระบาดนะ แล้วเขาพูดภาษาคนละภาษากันเรา เราไปให้ศึกษาเขาไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม